เป็นไข่เยี่ยวม้าครับแต่ว่ามันจะเป็นสีทองเนี่ยครับคือ
โอ้แต่ปกติเคยเห็นแต่สีดำอ่ะโห
สีดำ
พี่เกินไปอ่ะ
อ่าองค์ไม้เทพทาโร่บูชามาอยู่ที่แปดหมื่น
ไม่ใช่แค่ที่ร้านนะที่ห้องเนี่ยเป็นสำนักเลยค่ะคุณผู้ชม รายได้เขาเป็นหลักล้าน อุ้ยสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับสู่รายการตลาดสดพระรามสี่วันนี้จะมาเป็นแม่ค้าร้านยำแซ่บนัว
เสร็จหรือยังยำปลาดุกฟู
เออเสร็จแล้วค่ะคุณลูกค้าแป๊บนึงนะคะ
แหม่แม่ค้าคนนี้ลีลาแจ๋วจริง แต่ไม่น่าจะทันขายค่ะ กว่าจะได้แต่ละจานลูกค้าหนีหมดนะคุณนาย พี่นนท์เจ้าของร้านยำแซ่บนัว ก็เลยบอกว่าสคีปข้ามไปงานถนัดเลย ชิมจ้ะ
โอ้โหน่ากินมากๆพี่นนท์ค่ะเมนูแต่ละเมนูนี้ต้องบอกเลยนะว่าดูสีสันจัดจ้านน่ารับประทานมากๆเลย ไม่รู้จะกินเมนูไหนก่อนดีพี่ว่าหนูกินเมนูไหนก่อนดี
เริ่มที่ตัวนี้กันเลยครับ
นี่คือยำอะไรคะ
ยำหมูยอไส้กรอกไข่แดงเค็มครับ
อันนี้คือเบสิกทุกร้านต้องมีแล้วต้องบอกเลยนะว่าสมัยก่อนไข่แดงเค็มนี่นะเขาฮิตมากๆนะเธอนะอ่ะฉันจะกินพร้อมๆกันเลยจ้ะอืมเดี๋ยวใส่ถุงให้ด้วยนะคะจะเอากลับไปเผื่อเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ <laughs> เป็นไงครับรสชาติ
น้ำใส่ปลาร้า
ใช่ใส่ปลาร้า
ไม่คาว
ปลาร้าของเราต้มเอง
อืมรสชาติอะหมูยออะมันหนึบหนับแล้วก็คือไข่เค็มก็ปกติทั่วไปแต่ว่าน้ำยำเขาอะถ้าเป็นยำปลาร้าแล้วปลาร้าไม่ดีมันจะเหม็นคาว
ใช่ครับ
นี่อร่อยรสมาต่อไปดีกว่า
ยำคอหมูเลยครับ
รู้ใจจริงๆเลยอะรสชาติเลยนะคือถามพี่นนท์พี่นนท์พี่นนท์บอกว่าที่ร้านเนี่ยเน้นคอหมูจริงแต่ไม่เอามัน
ใช่
เนาะพี่ต้นพี่นนท์เนาะมันต้องไม่มันเนาะมันถึงจะอร่อยเนาะมันถึงจะไม่เลี่ยนเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ คือซื้อซื้อมาปุ๊บเนี่ยของเราเนี่ยต้องเอามาแต่งแต่งเองก่อนใช่ครับไม่ได้แบบว่ามาจากตลาดคือมาแบบไหนแบบนั้นเลยอย่างเงี้ยครับคือมาปุ๊บเราก็ต้องมาหั่นเอาไหนที่เป็นมันก็เอาเอาออกทิ้ง
อืม
ปลาร้าต้องทานกับไหลบัวเพราะน้ำน้ำไหลบัวมันไอ้น้ำปลาร้ามันเข้าไปในไหลบัวมันจะแบบเข้ากันมาก
อร่อย
แล้ววันนี้พี่นนท์ก็มีเคล็ดลับการทำให้ไหลบัวแล้วก็ยอดมะพร้าวกรอบนานไม่ดำมาฝาก นั่นก็คือ เอาไปแช่ในน้ำที่ผสมน้ำมะนาวแล้วก็ดอกเกลือค่ะ รับรองไม่มีดำ แถมยังกรอบดี ไม่มีเหนียว
พี่นนท์ถามจริงพี่นนท์เป็นคนชอบกินยำนะจริงๆแล้วจริงๆเลยเอาจริงๆเลยนะ
เวลากัด จริงๆพี่ก็เป็นคนที่ปกติเป็นคนชอบทำมากกว่าทำให้เพื่อนกินอะไรเงี้ยตัวเองก็ทานทานได้แต่แบบส่วนมากคือทำให้เพื่อนทาน
อืม อืม
เวลาไปไหนมาไหนคือจะเป็นพ่อครัวประจำกลุ่มเลย
แสดงว่าชอบทำให้เพื่อนกินแต่ถามว่าตัวเองชอบกินยำไหมจริงๆแล้วก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นแต่เกิดจากความชอบก็เลยเปิดร้านขายยำ
ใช่ครับ ใช่ตอนนั้นกระแสยำมันมาแรงมากเลยครับก็เลยแบบว่าอ่ะเอาตัวนี้แหละเนี่ยครับ
แล้วขอโทษนะเปิดแถวห้วยขวางเธอปราบเซียนมาก
ปรับ
แต่อยู่มาสี่ปีแล้วไม่ธรรมดานะจ๊ะเธอจ๋าเดี๋ยวชิมเส้นก่อน
ใช่
อืม
ที่ร้านที่ร้านเราเนี่ยจะเปิดตั้งแต่เที่ยงวันถึงเที่ยงคืนก็แบบตรงห้วยขวางมันจะแบบคนมันพลุกพล่านอยู่แล้วเนาะกลางคืนอะไรเงี้ยแล้วคนแบบกินกันทั้งคืนอ่ะของเราจะจัดจับกลุ่มในส่วนของกลุ่ม Delivery
อืม
นะครับก็สั่งกันทั้งคืนเลย
แสดงว่าเปิดตั้งแต่เที่ยงถึงเที่ยงคืนเนี่ยหน้าร้านก็มีบ้างปะปลายแต่ก็เน้นขาย
ใช่ครับ
Delivery ถูกต้องไหมเพราะว่าเวลา
ใช่ครับ ครับผม
Delivery เนี่ยคนก็อยู่บ้านแถวๆเนี้ยเขากินทั้งวันทั้งคืนเขาก็สั่งเราได้
ใช่ ใช่
พี่นนท์บอกว่ายอดขายกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทางร้านมาจาก Delivery นี่ล่ะค่ะ ส่วนหน้าร้านนั้นได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะที่ร้านไม่มีที่จอดรถ ลูกค้าก็เลยสั่ง Delivery สะดวกกว่าเยอะ อ่ะ เครื่องติดแล้ว เจ๊บุ๊กชิมต่อไม่รอแล้วนะ
อันนี้เป็นยำไข่ทองคำครับเป็นไข่เยี่ยวมาครับแต่ว่ามันจะเป็นสีทองเนี่ยครับคือ
โอ้แต่ปกติเคยเห็นแต่สีดำอ่ะทำไมที่ร้านเป็นสีทอง
สีดำใช่ คืออันนี้เราสั่งมาจากเชียงรายเลยแบบเขาจะมีกรรมกรรมวิธีเป็นออร์แกนิกอะครับไม่ได้ไม่ได้ใส่สารเคมีอะไรนะครับเวลาแบบทานก็
หรอ อืม
แบบจะไม่ไม่รู้สึกว่ามันเหม็นเลยเพราะปกติถ้าไข่เยี่ยวม้ามันจะมีกลิ่นใช่ไหมครับกลิ่นของกำมะถันแต่ว่าอันนี้คือจะไม่มีกลิ่นเลยนะครับลองลองชิมดู
อืมโอ้โห พี่ เกินไปอ่ะมันจริงไหมเนี่ย
ทานกับน้ำปลาร้าด้วยแบบจะเข้ากันมาก
อืมอร่อยจริงเนาะ อร่อยจริงเนาะคือปกติแล้วไข่เยี่ยวมาทั่วไปอ่ะเหมือนที่พี่บอกมันจะมีกลิ่นเฉพาะของมันเราก็ไม่รู้ว่ามันกลิ่นนะคือกลิ่นอะไรหรือกลิ่นกำมะถันหรือกลิ่นอะไรแล้วกันแต่มันจะมีกลิ่นซ่าๆขึ้นจมูกอ่ะแต่ไข่เยี่ยวม้าของพี่ที่บอกเป็นไข่สีทองเนี่ยมันแทบจะไม่มีกลิ่นนั้นเลย
ใช่ ใช่
ถามว่ามันมีอยู่ไหมมันมีอยู่นิดเดียว
มีนิดหนึ่ง
เพราะว่ากรรมวิธีการหมักเขาอาจจะต้องหมักเหมือนกันแหละแต่ว่าทำไมมันสีมันถึงไม่ดำ พอมันมาอยู่ในนี้มันมันกินคู่น้ำยำปลาร้ามันจะเข้ากัน
ใช่
แล้วบุโกะบอกเลยนะบุโกะเป็นสายกินยำกินของแซ่บอยู่แล้ว ถ้าไข่เยี่ยวม้าเหม็นกำมะถันแล้วปลาร้าไม่ดีแล้วก็เละ
ตาย
สายกิน สายแซบสายนัว confirm เองแบบนี้ก็ต้องเชื่อละค่ะ ว่าไข่เยี่ยวม้าเยี่ยวใจสีทองเหลืองอร่ามของร้านพี่นนท์ดี ไม่ฉุน ไม่แสบจมูก กินกับน้ำยำปลาร้า คุณผู้ชมเอ้ย เข้ากันขั้นสุด พี่นนท์บอกต้นทุนไข่เยี่ยวม้าสีทองแพงกว่าไข่เยี่ยวม้าสีดำที่ขายทั่วไปค่ะ แต่ยอม เพราะน้องรสกว่า จากยำไข่เยี่ยวม้ามาที่จานถัดไป บอกเลยคุณผู้ชมต้องลอง
กุ้งแก้วแช่น้ำปลาครับ
โอ้เมนูนี้น่ากินมากเลยอ่ะพี่ต้องกินน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ กินคู่กับ
ไหลบัวเหรอ
กระเทียมโทนแล้วก็อันนี้เป็นยอดมะพร้าวครับ
ยอดมะพร้าวดีกว่า
ใช่ยอดมะพร้าว
กุ้งอ่ะ มันไม่เละมันสู้ฟันแล้วที่สำคัญคือในเนื้อกุ้งมันมีรสชาติเราก็ไม่รู้ว่ารสชาติอะไรอ่ะ แต่มันไม่เหม็นคาว และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือมันสด อย่างเงี้ยคือลูกค้าชอบไหม
ชอบครับลูกค้าจะสั่งสั่งกันเยอะเลยเมนูนี้ครับ
เนาะพี่เนาะเพราะว่ามันมีทั้งยอดมะพร้าวทั้งกระเทียมโทนน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วนี่เขาเรียกน้ำจิ้มอะไรคะ
อ่าน้ำจิ้มหวานครับ
เออน้ำจิ้มหวานเนาะเราก็ไม่เคยกินเนาะปกติจะเจอแต่น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ
ตัดหวาน ใช่ครับ
จานนี้กี่บาท
สองร้อยเก้าสิบบาท
ฟังราคากุ้งแก้วแล้ว คุณผู้ชมลองมาดูวิธีทำซะก่อนค่ะ ว่ายากขนาดไหน เริ่มที่กุ้งก่อนเลย พี่นนท์ใช้กุ้งแชบ๊วยไซส์ สามสิบถึงสามสิบห้า ตัวโล ใหญ่นะหนู แกะเปลือกเอาเส้นดำๆที่หลังแล้วก็ท้องออก จากนั้นก็ต้องทำให้เด้ง ด้วยการหมักกับแป้งมันและน้ำแข็งประมาณ สิบห้า นาที ก่อนจะเอาไปล้างให้แป้งมันหลุดออกให้หมดค่ะ สุดท้ายล้างด้วยน้ำโซดากับน้ำแข็งอีกรอบ คราวนี้กุ้งเด้งสู้ฟันเชียวแหละ พี่นนท์บอกว่าขั้นตอนนี้น้ำแข็งจะต้องถึงค่ะ ไม่ถึง จบเลย ได้กุ้งเด้งๆแล้วก็เอามาดองกับน้ำดองที่ทำเองนานกว่า สอง ชั่วโมง ถึงจะได้กุ้งแก้วตัวใสๆ เด้งๆ แบบนี้ จะเอามากินกับยอดมะพร้าว หรือกระเทียมโทน ราดด้วยน้ำจิ้มแซ่บๆฟลลินเชีย
แล้วก็อันนี้ก็คือขาดไม่ได้นะ
ใช่ครับอันนี้เป็นแบบว่าเมนู the best ของทางร้านเลยขายดีที่สุด
อันนี้คือมันแซ่บมากรสชาติดูสีสันเนาะพี่เนาะ
ใช่ ยำหอยนางรม
อืมเออหอยสดจริงด้วยไม่เละเนาะ
หอยเราจะสั่งมาแบบทุกเช้าเลยครับจะมีที่เราไปดีลไว้ก็คืออ่ากลางคืนก็สั่งไว้ว่าจะเอาเท่าไหร่ก็ตอนเช้าเขาก็จะมาส่งให้
อืม อืม
รวบรวบรวมวัตถุดิบมาส่งให้
แล้วอีน้ำยำเขาที่เป็นน้ำพริกเผาเนี่ยพอมันเข้ากันนะมันเข้ากันดีมากเลยเนาะโอ้กินกับยอดกระถินใช่ไหมพี่อืมอร่อยมากเลยแล้วก็มีกระเทียมหั่นแว่นๆหั่นแว่นๆนะเธอนั้นน่ากินน่ากิน
ใช่ครับจะบอก
โอ้ยรสชาติแซ่บ เดี๋ยวบุ๊กก็ขอสั่งยำนะเอายำไข่แดงเค็มหมูยอเอาแซ่บๆใส่ปลาร้าด้วยพี่นนท์คิดตังค์ไว้เลยบุ๊กโกะขอสแกนจ่ายได้ไหมคะ
ได้เลยพี่กำลังทำยอดในแอปถุงเงินอยู่พอดีเลย
รับเงินผ่านแอปถุงเงินจะเอาไปลุ้นทองใช่ไหมเนี่ยพี่ๆร้านค้าถุงเงินรีบๆเลยนะคะโค้งสุดท้ายแล้วสำหรับแคมเปญถุงเงินขายดีมีโชคแคมเปญดีๆแบบนี้จากแอปถุงเงินที่ให้พ่อค้าแม่ขายนะได้ลุ้นโชคทองคำหนักหนึ่งบาทถึงสิบแปดรางวัลทองคำหนักสองสลึงถึงเจ็ดสิบสองรางวัลและทองคำหนักหนึ่งสลึงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบรางวัลจะบอกเลยนะว่าวันนี้บุโกะนะจ่ายให้พี่นนท์นะพี่นนท์ก็ได้รับเพิ่มหนึ่งสิทธิ์แล้วใช่ไหมถ้ามีลูกค้าคนอื่นจ่ายอีกพี่นนท์ก็จะได้สิทธิ์ลุ้นทองคำแบบปังๆเพิ่มอีกนะคะเนี่ย
ร้านพี่ก็ใช้แต่แอปถุงเงินนี่แหละเพราะว่าใช้งานง่ายสะดวกแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีการชำระแถมช่วงนี้ได้ลุ้นทองอีกด้วย
เยี่ยมเลยค่ะทุกๆการชำระตั้งแต่ห้าสิบบาทขึ้นไปนะคะต่อลูกค้าหนึ่งบิลนะคะร้านค้าถุงเงินรับไปเลยหนึ่งสิทธิ์ลุ้นทองคำจุกๆไปเลยจ้าแค่เปิด คิว อาร์ Code นะคะถุงเงินให้ลูกค้าสแกนจ่ายผ่านสี่ช่องทางไม่ว่าจะเป็นกรุงไทย Next แอปเป่าตัง พอยเพย์หรือเป่าตังเปย์วอลเล็ตแค่นี้เองพี่นนท์
ร้านค้าร้านไหนที่มีแอปถุงเงินแบบร้านผมสามารถให้ลูกค้าสแกนจ่ายได้เลยครับส่วนพ่อ ค้ามือใหม่ก็รีบโหลดแอปถุงเงินมาใช้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะขายอะไรแบบไหนก็สะดวกแถมได้ลุ้นทองอีกด้วย
เยี่ยมมากๆเลยพี่นนท์
ว่าแต่บุโกะสแกนจ่ายให้พี่หรือยัง
แหมไม่ลืมเลยนะ
ก็พี่จะเอาไปลุ้นทองอ่ะ
อ่าโอเคพี่ได้หนึ่งสิทธิ์แล้วนะ
โอเค
น้ำตาลเคี่ยว
อยู่
เฮ้ยอร่อยมากตำแหน่งสุดท้ายที่ทำงานก่อนมาเปิดร้านพี่ตำแหน่งอะไร
Senior Sales Manager ครับ
รายได้เขาเป็นหลักล้านนะเธอ
ของดีมันใช่เลย แต่มันต้องขอ
ไม่ใช่แค่ที่ร้านนะที่ห้องเนี่ยเป็นสำนักเลยค่ะคุณผู้ชม